โอ้ไม่นะ ปิดฉาก ยี่สิบหก ปี ซาโตชิและปิกาจู ลาจอพร้อมส่งไม้ต่อให้กับตัวละครชุดใหม่ พระเจ้าไปหมดแล้ว ความฝันในวัยเด็กของฉัน ผมจะให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาไม่ได้ ขอแนะนำเกมนี้ก่อน Anime Catching Simulator นี่จะเป็นเกมที่จะมาสานเรื่องราวต่อของหนุ่มน้อยซาโตชิ แต่เนื้อหาถูกปรับนะครับ ให้มันดูสมเหตุสมผลเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเว้ย คือแบบการ์ตูนโปเกมอนอยู่กับพวกเรามาตลอด ยี่สิบหก ปี แล้วคือซาโตชิยังเป็นเด็กน้อยอยู่แบบนี้มันไม่ใช่ ผมเลยปรับอายุของซาโตชินะครับให้สอดคล้องกับอายุของ anime นี่เลย ขอแนะนำให้รู้จักซาโตชิในเวอร์ชั่นชายวัยกลางคน คือแบบไม่อยากจะเชื่อสายตาใช่ไหมนี่คือซาโตชินะครับในวัยที่อายุนั้นเกือบ สี่สิบ แล้ว สิ่งที่ funny ของซาโตชิตอนโตนะครับเขาเอาปิกาจูไปปล่อยป่าเว้ย ใช่ครับฟังไม่ผิดสหายร่วมรบวัยเด็กครับผมตอนนี้โตมากลายเป็นสัตว์ประหลาดสุดน่าเกลียดนะครับเออซาโตชิรับไม่ได้กับสิ่งที่เขานั้นเลี้ยงมา ก็เลยจับปิกาจูไปปล่อยป่า แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับในวันนี้เราจะหาสัตว์เลี้ยงใหม่มาแทนที่ปิกาจูให้กับซาโตชิเองเอาล่ะเราไปเริ่มตามหาสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่า ตัวแรกชื่ออะไรวะเนี่ย ไวสตรองอืมนี่ไงล่ะฟันเลยเฮ้ยเพื่อนขอบคุณมากที่มาช่วยอืมตายอ้าว เดี๋ยวดิคือเขาตายแบบนี้แล้วกูควรทำไงวะเหมือนผมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเหมือนเราต้องตีเขาให้เขาไม่ตายแล้วเราค่อยจับเขาอันนี้คือในแบบของโปเกมอนแล้วตะกี้คือกูตีเขาตายแบบหน้าโยกเลยเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่นะครับนี่เลยแกใกล้ตายแล้วเพื่อนเอ้ยอืมซัดเลยซัดเลยเอาล่ะจังหวะนี้แหละผมจับเขาได้ไหมวะจับยังไงวะแป๊บนึง มันกูฆ่ามึงให้ตายนี่ไงจับเลยคิวตีลังกาจับได้เลยระดับแรด้วยเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมนะครับที่อยู่ในการ์ตูนคนละเรื่องกัน cross over กันอีกต่างหากเรียกได้ว่าหน้าตาดีเลยทีเดียวเจ๋งกว่าปิกาจูอีกเอาละเดี๋ยวเรามาจับงูดีกว่า snake คุณผู้ชมครับอยู่ใน Demon Slayer ฆ่ามัน ฆ่ามันตัดคอมันเฮ้ยไม่ใช่ทำให้มันแบบเอออ่อนแอใช่ต้องทำให้มันอ่อนแอเฉยๆคุณผู้ชมแล้วเรานั้นจะจับเขาเป็นสัตว์เลี้ยงฮ่าฮ่าตายซะ ฮ่าฮ่านี่มันเข้าหลักสูตรเกมแนว simulator เลยนี่ว่ะ อืมเรียบร้อยโอกาสจับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อืมกด Q เอาอะไรวะเงินกูไม่พอตายหาแล้วกูจับมึงขายเลยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะคือแบบเราจับเขาไม่ได้แต่เราสามารถนำเขานั้นไปขายในตลาดมืดได้นะครับโอเคโอเคเอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกเรารู้ว่านายนั้นอยากจะตีเจ้าหมอนี่ใจจะขาดมามาตีพร้อมกันตายตายซะแก ความคิดเกมนี้ดีนะเนี่ย เฮ้ยจับเลยตีลังกาเรียบร้อยได้มาแล้วอีกตัวหนึ่งฮ่าฮ่ากลายเป็นลูกน้องเราซะเกมนี้สนุกมากนะครับถือว่าเป็นเกมดีแต่เกมดีไม่ได้บ่งบอกว่าราคา Game Pass นั้นมันแม่งจะราคาดีตามคุณดูนี่ดิดูราคา Game Pass คือแบบเปิดมามันนี่คูณสองเนี่ยเกือบ หนึ่งพัน Robux ตีไปเลย หนึ่งพัน Robux มันหมายความว่าไงวะถ้าผมซื้อทั้งหมดนี่กูไม่ต้องขายบ้านซื้อ Game Pass เลยเหรอเนี่ย พระเจ้าแต่ของแพงๆนั้นเลยเราจะซื้อนะครับของที่คิดว่ามันจำเป็นพวก ultra luck อะไรพวกนี้ไม่ต้องซื้อเราจะซื้อแค่ super luck ก่อนมีการอัปเกรดด้วย oh my god อัปเกรด power ของเราจำเป็นต้องใช้หนึ่งอะไรวะหนึ่ง extra power มันเป็นอะไรอะเขาเรียกว่า dust นะครับ dust แปลว่าฝุ่นคือจริงๆฝุ่นเนี่ยมึงมาเอาแถวบ้านกูก็ได้คือบ้านผมอยู่ภาคเหนือนะครับแล้วก็ฝุ่นเนี่ยเป็นแบบนี้เลยใช่มึงมาเอาฝุ่นบ้านกูก็ได้กูให้มึงไปหมดเลยอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะฟาร์มก่อนก็ได้โอ้โห กด sell สดๆตรงนี้เลยหรือว่าผมควรที่จะจับเข้ามาวะ จับดีกว่าเพราะว่าผมจับปุ๊บแล้วผมจะเอาไปฟิวส์โอเคผมไล่จับหมดละ คราวนี้เราจะทำการฟิวส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูซิว่าฉันนั้นจะได้อะไร ฟิวส์สำเร็จแล้วกูได้อะไร เฮ้ยกูได้อะไรเนี่ยโอเคเห็นแล้วผมได้ shiny มาคราวนี้พลังคูณสี่ถือว่าค่อนข้างน่าทึ่งนะครับ ผมจะจับเจ้าหมอนี่ด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าหมอนี่ไปชิลชิลพี่มึงไปฟิวจับมาครบละฟิวเลยยังไงยังไงก็ติด กูมันจับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะฮะ ไม่ติดไม่รู้จะพูดว่ายังไงละแม่มีเงินพอสมควร คราวนี้ได้เวลาเปิดไข่เปิดเลย ปึ๊บ อ๋อมันเป็นอาวุธหรอกหรอได้แบบ rare มาใช้ได้นะ ใช้ได้เลย เออใช้ไม่ได้แล้วใช่นี่มันโคตรใช้ไม่ได้เลยนี่หว่าขอถอนคำพูดได้ไหมแบบ rare เนี่ยฮะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอ้ยคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้เกมนี้มันใส่แบบสามดาบได้เหรอวะกูกลายเป็นโซโลไปแล้วเนี่ยอืมซาโตชิกลายเป็นโซโลอ้าตายซะแกกูจะจับมึงไปขายในตลาดมืดนักล่าค่าหัวอืม <laughs> กูกลายเป็นโซโลไปแล้วฮาราเนซุโกะหลับตานะอ้าตายซะแกตายโอ้โห บ้าที่สุด คุณผู้ชมบ้าที่สุดนะครับ เนซุโกะอึดมากให้ตายเถอะหวังว่าตรงนี้จะอึดน้อยลง <gasps> ใช่อึดน้อยลงเซนิสุใช่บอกว่ากูอ่านชื่อถูกไหมไม่รู้ผมไม่แคร์อ่ะเราได้เวลาลงนรกแล้วเจ้าหนุ่มหัวเหลือง ตัดคอเรียบร้อยแม่งใช้เงินสองร้อยเจ็ดสิบในการจับไม่มีทางเลือกนะครับนอกจากขายเขาก่อนในตลาดมืดคือแบบโอกาสจับมันห้าสิบ ห้าสิบเว้ยคิวฮึบจับเลย
Bye, have a great time.
Are you kidding me เอาใหม่ มึงว่าไงนะ
Good night, girl.
What แกไม่รอดแน่อืมจับเลยกว่าจะได้แต่ละตัวมา ระดับ epic ด้วยนะโอ้พระเจ้าตอนนี้ผมไม่สามารถทนเอ่อสิ่งที่เย้ายวนผมได้ในตอนนี้นะครับผมขออนุญาตซื้อสิ่งนี้ก่อนเพราะว่ามันให้ boost ผมมาด้วยเว้ย สิบห้านาที ไหนใช่กูได้ boost มาด้วยเปลี่ยนดาบเลยนี่ ได้ดาบระดับเทพมาแล้วตายซะแกตาย เอาจริงๆแทบจะไม่เห็นผลเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนานๆไปเดี๋ยวก็เทพเองเอาเราได้เวลาแล้ว แปลงร่างซะ รู้สึกดี นะครับ สำเร็จเลยคราวนี้ผมจะลองตีเนซุโกะดูนะครับฮ่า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 อึดนักเหรอฮะอืมกดขายก่อนเงินยังไม่พอนี่แหละคุณผู้ชมได้เวลาละได้เวลาที่ผมจะจับเนซุโกะแล้ว ในที่สุดน้องเขาต้องมาเป็นของผมคิวเลยเรียบร้อยกูเกลียดเกมนี้อะไรของเอ็งวะเนี่ย
Bye, have a great time.
ยืด จับยากจับเย็นให้ทันจิโร่มองนี่มองนี่มองดูน้องสาวแกตายตายนี่ครับผมผมเนี่ยจะฆ่าเนซุโกะนะครับแล้วก็ขายเธอในตลาดมืดต่อหน้าพี่ชายเธอแกเห็นหรือยังน้องสาวแกแม่งดื้อยังไงกูจะฆ่ามึงด้วย เฮ้ยทำไปเล่นไปผมว่าผมตีไหวว่ะเฮ้ยเอาว่ะผมว่าผมตีไหวว่ะอาจจะเป็นเพราะว่าดาบที่ผมมีก็ได้นะ นี่ไงล่ะโห จับเลย yes yes ซันจิโร่ legendary ด้วยนะคูณเท่าไหร่ยี่สิบแปดเลยเหรอถ้าไม่เชื่อนะเอาจริงๆนะครับผมว่าผมไล่จับเอ่อทันจิโร่ดีกว่าเพราะว่าพลังโจมตีเขาเยอะกว่าเพราะว่าตัวคูณดีกว่าใช่ไหมตัวคูณเยอะกว่าฮึบ
Wow.
เอาใหม่อีกแค่ตัวเดียว อีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น ฮึบ nice ไม่ต้องละผมเชื่อว่าผมนั้นสามารถฟิวส์ได้ please โอ้ nice คือมันยกระดับกันยังวะคูณห้าสิบหกเลยเหรอโคตรเยอะเลยอะ โอ้โอ้ my god ตะกี้ผมกด rank up นะครับเหมือนมันจะทำการคูณพลังโจมตีใช่คูณพลังโจมตีแล้วคือตรงนี้กูนับใหม่หมดเลยคล้ายๆ rebirth บัดซบที่สุด rebirth อย่างนั้นเหรอ โอ้หมายความว่าผมต้องมาไล่เก็บพลังใหม่โอ้แต่ พลังโจมตีผมเพิ่มขึ้นเร็วมากโอเคโอเคถือว่าไม่สูญเปล่า What the ผมได้แบบดาบระดับสูงสุดมาเหรอไม่มันก็อันนี้นี่หว่าอันนี้ที่กูใช้นี่หว่าแล้วผมนั้นได้มาซ้ำกันนะครับคือไม่ใช่อะไรผมแม่งกดเปิดเล่นๆคุณผู้ชมเนื่องจากเรานั้นมีเงินเยอะมากนะครับเอาจริงๆเราสามารถที่จะแบบว่ารวมร่างดาบกันได้ด้วยใช่ไหม เนี่ยดูดิ มันก็จะแบบว่ามีดาวเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ นี่ไงรวมร่างกันได้ โอ้โห คราวนี้ดาบกูอย่างเทพเลย จัดการมันเลยพี่โนบุ นี่คือพี่โนบุ จับเลยเรียบร้อย ให้ตายเถอะคุณผู้ชม จับยากจับเย็นนะครับ ดูนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เงิน สองหมื่น ในการจับพี่โนบุ จริงๆมันอ่านว่าชิโนบุเปล่าวะ ใช่ไหมเงินของฉัน เรียบร้อยอ้าคราวนี้แหละ
Nope.
จืดแกนะแกไอผีเสื้อ ตาย
Nope.
โอ้ my god เดี๋ยวกูจะตีบอสเอาแล้วนะ
Nope.
เราชักแบบไม่อยากได้เธอขึ้นมาละนึกออกไหม เออ ตัวแรก โห ดูพลัง แปดสิบสอง เฮ้โคตรเถื่อนงั้นผมจะลองตีบอสดูเลยดีไหมเฮ้ยมันตีไหวมันตีไหว ตีไหวนะครับหรือว่าจริงๆผมควรที่จะแบบว่าเล่นให้มันเคลียร์ๆไปเลยแล้วเราก็ไปด่านต่อไปเลยไปด่านนินจานะครับผมคิดว่าด่านนินจาเนี่ยเราต้องไปจับ naruto อย่างแน่นอนตายซะเรียบร้อยโอ้โห เปอร์เซ็นต์ในการจับ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณ การที่คุณจะจับเจ้าหมอนี่ได้หนึ่งในสิบเย็ดแค่แล้วใช้เงินเยอะมากเลยนะในการจับอ่ะโดยรวมมันน่าสนใจเว้ยอยากจะลองจับดู เรียบร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นจนกว่าผมนั้นจะได้มันสักตัวหนึ่ง เรียบร้อย สิบเปอร์เซ็นต์ บะ อ่ะโอเคได้มาแล้วระดับ Immortal โอ้คูณหนึ่งร้อยสี่สิบ ชื่นใจเลย ปลดล็อกไม่ได้เงินไม่พออีกกูตายซะตายตายซะแก เหนื่อยนะเนี่ยคุณผู้ชมเล่นเกมนี้แล้วเหนื่อยนะเนี่ยมันมีทั้งหมดอยู่กี่ world วะผมเริ่มท้อละผมเล่นเกมนี้มาเนี่ยครับเออจะครึ่งชั่วโมงหรือจะชั่วโมงละเดี๋ยวต้องกดดู map ก่อน map ตรงไหนวะ teleport กูอยากตาย Are you kidding me? นาซุกิ เลือดสิบสองล้าน มันยิ่งกว่าตัวที่กูฆ่าตะกี้อีกนะ แต่บางทีนาซุกิเขาอาจจะแบบจับง่ายกว่าไงคุณผู้ชมใครเป็นคนคิดชื่อวะเนี่ยนาซุกิมันจบแล้วนาซุกิเออ เรียบร้อย อืม Amazing มากเดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะครับคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วสิ่งที่ผมไล่เก็บตะกี้มันหมายความว่าไงมันทำให้เอ่อฮีโร่นะครับหรือว่าเหล่าโปเกมอนจากโลกก่อนของคุณเนี่ย completely ไร้ค่าใช่มันไร้ค่าเลยคือตัวนี้คือมันไร้ค่าเลยมันแค่จับยากแต่ว่าพลังมันน้อยมากอ่ะโอ้โอเคครับคุณผู้ชมตัดกลับมาในเวลาที่ฉันนั้นเล่นไปไกลมากๆจนจะผ่านด่านนี้อยู่แล้วตอนนี้ผมกำลังตีจิระยะอยู่นะครับซึ่ง <laughs> ผมใช้เวลาเล่นนานมากเลยนะประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้งถือว่าเหนื่อยมากครับสำหรับเกมนี้แล้วก็ตัวละครนั้นถือว่าจับได้ยากมากขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้โห เปอร์เซ็นต์การจับได้ สิบเปอร์เซ็นต์ กูขายทิ้งเลย กูไปที่ใหม่เลยดูนี่ฉันไปที่ใหม่แล้ว กูไม่สนที่นี่แล้วนะครับ เพราะว่ารู้อะไรไหม ต่อให้ผมได้ตัวเทพจากที่นั่นไป เวลามาที่นี่ มันก็เป็นตัวไร้ค่าอยู่ดี เกมนี้อย่างที่บอกไปมันไม่มีเหตุผลนะครับ จากการที่คุณนั้นเอาตัวเทพจากยุคก่อนมาสู่ยุคใหม่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณหาของจากที่นี่เลยดีกว่า แถมได้ง่ายกว่ามากด้วย นึกออกป่ะ ถ้าเกิดนึกไม่ออกก็เอาไปคิดกันเอง เพราะในวันนี้กูปิดคลิปแล้ว <laughs> โอเค ถือว่าเป็นเกมที่ดีนะครับ ผ่านเวลาชีวิตได้ดีมาก แต่ว่าเกมนี้นั้นเขาทำกับสิ่งที่อยู่ในยุคก่อนได้แย่มากนะครับ ของที่อยู่ในยุคก่อน ของที่อยู่ในด่านก่อนมันจะไร้ค่าทันทีถ้าเกิดคุณนั้นไปอยู่ในยุคใหม่